ดอกแคครับ ดอกแค ดอกแคดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ มีใครกินไหม มีใครกินเป็นไหมครับ ดอกแคเนี่ย เพียบเลยเช้านี้ ร่วงเต็มพื้นเลยครับ ดอกแค อยู่บ้านนอกหากินยากมากเลย อยู่กรุงเทพเต็มเลยแค แคไม่เคยแคใคร อยู่บนต้นได้แค่ช่วงกลางคืนครับ เช้ามาก็ลงมาอยู่บนพื้นหมดแล้วครับ แคนาแคป่า เต็มเลยครับ เดี๋ยววันนี้แหละจะเก็บไปลวก จิ้มน้ำพริกซะหน่อย เต็มเลยครับ มาอยู่กรุงเทพไม่มีคุณค่าเลย แคนาเนี่ย กลายเป็นไม้ประดับ อยู่บ้านนอกกำละ5ละ10นะครับ ไม่ใช่หากินได้ง่ายเดี๋ยวนี้ แคนา เพียบเลย มาอยู่กรุงเทพไม่มีคุณค่าเลยแคเนี่ย กลับไปอยู่บ้านนอกของเราดีกว่ามั้ง ดอกใหญ่ๆร่วงเต็มพื้นเลย เต็มพื้นเลย มีแต่ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปลวกจิ้มน้ำพริกครับ ยาเย็น ยาเย็นครับ แคนาคือยาเย็น หอมอ่อนๆด้วยนะครับ มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ แค เยี่ยมเลย มีกระดอกใหญ่ๆทั้งนั้น โอ้โห เยอะเลยครับ จัดไปครับ เดี๋ยวจะลวกดอกแควันนี้เมนู แคนา มาอยู่กรุงเทพ ไม่มีคุณค่าแล้ว เต็มเลยครับ ร่วงเต็มพื้นเลย จัดไปครับวันนี้ ลวกดอกแคกัน